เกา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  เกาหน่อยเร็ว เกาหลังเกาหลังหน่อยเร็ว เกาหลังไหมไว้ เกาหลัง มานี่เร็ว กล้วย กล้วยแก้ว กล้วยแก้ว กล้วยแก้วลงมา กล้วยแก้ว ลงมาไวๆ มานี่มา แก้ว แก้วกล้วย มานี่เร็ว ลงมา ลงมาเร็ว แก้ว แก้ว แก้วแก้วแก้วจ๋าแก้วกล้วย แก้วกล้วย ลงมาได้แล้ว ลงมาได้แล้ว แม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ มา แม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก ลงมาเถอะ ลงมาเถอะนะ ลงมาเถอะ มาเร็ว
จากที่
กล้วย กล้วยแก้ว แก้ว เจ้าแก้ว พุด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  พุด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  คอยใครล่ะนั่นน่ะ คอยแม่ แม่อยู่ข้างนอกเหรอโอ้แก้วออกไม่ได้ ประตูปิดอยู่แก้วออกไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ประตูปิด แก้วออกบ้านไม่ได้ ใช่ไหมแก้ว ปุ๊ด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  แม่อยู่ข้างนอก ปุ๊ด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  แม่อยู่ข้างนอกแล้ว แก้วกล้วย ปุ๊ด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  ปุ๊ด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  ไปทำอะไรตรงนั้นแม่อยู่ข้างนอกใช่ไหม ดูนกรอแม่ กระวนกระวาย กระวนกระวายมาก เอาสิ เอาสิ แม่อยู่ข้างนอก แม่อยู่ข้างนอก กระวนกระวายมาก อยากออก เดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว โอ้ย มานี่มา ปุ๊ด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  แม่มาแล้ว
แกงใส่ปลากระป๋องให้เรา
หืม
เอาอีก
ใครจะเอา
งามงาม
เอาไปปลูกบ่
เป็นหน่วยแล้วมันจะกินได้แล้ว
บ้านใดล่ะ
ยังไงแกงใส่ผักเป็นแกง
กล้วยแก้ว ไปไหนแล้ว แล้วใครจะโชว์ล่ะเนี่ย แก้วแก้ว แก้วแก้ว ไปซะแล้ว กล้วยแก้วไปซะแล้ว
แล้วก็อ่อนส้ม
แม่จะไปเก็บอยู่ไส
เอามาแล้วอยู่ข้างหลัง
อยู่หลังบ้านเราน่ะ
น่ะ
มารุมอยู่หลังบ้านเราเนี่ย
เออ
เอ้า น้องคือไปเอาแต่มีแต่หน่วยแก่
ไม่อ่อนกับนี่
เกิดรถใหม่ติ
เออเกิดซุ่มกันแล้วนี่
อ่า
เกิดยอมกันแล้ว
อันนี้อ่อนหรือแก่
อันนี้พอดี
เอาไว้กินวันหลังบ่
มื้ออื่นพุ่นละแกงให้ใส่ผักเขาให้เพิ่น
ลูกหว้า เอาแก้วเอาลูกหว้าไหม เนี่ย เอา
แกงใส่ผักข้าวป๊าดอ่อนๆอืม
ก็ไปจอบเอาเรื่อยๆจ้ะ
แต่สะอ่อนแกงหูดปืดหูดปืด กรอบกรอบแกงผักอีหุ่มหดปืดหดปืด
คือบ่เปิด
ปิดแล้วเด้
เอาก็มานั่งแกะอันเด้
ได้สิบแปดคนดู
ตอนนี้ห้าสิบสี่กำลังดูแก้วเนี่ย
ป้าดคือดีใช่ไหม
ดาราแก้ว กับยูทูบเบอร์
มันจะยูทูบกับดารา
แก้วจ้วย
ป้าด
จ้วยแจวมันร้อน หมี
เหงื่อใหญ่ปอกปอกป้าดเออเอออะไร
ให้ประกาศดานกโซ่คน
เล็กจิกลุยเด้อ
<laughs> จ้วยจะเอาข้าวเหนียวเหรอ เอาไหมข้าวเหนียวอืมมีไหมข้าวเหนียว
จิกลุยเด้อ
ถ้าเดียวไม่มีข้าวเหนียวเลย แจ้ว
ทำไมมืดจัง
เอาไว้ทางพี่
มืดจังเลยอ้าวสิฆ่ากันตั้งห่อนหลายห่อนไหวผักอีลุม
แก้วมันไม่มีข้าวเหนียวแก้วคุณน่ะ
ผักอีลุมเยอะแยะ
มาซักหัวความ
ได้มาแล้วอ่อนป้าขนาดน้อยใหญ่ยังอ่อนอยู่นะ
พันธุ์นี่โอเคเอามาเฮ็ดพันธุ์ได้
อืมใหญ่
เทื่อหน้าก็หยอด แช่น้ำแล้วก็หยอดเป็นถุงๆไปเลย
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังหลายไปแห้งละ
เพาะแล้วเอาไปใส่ถุงอีกเทื่อมันยาก
จะไหวบ่
ไอ้รอบนี้เอาไว้กินนั่นนะเนี่ย กินยอดใบมัน
เอาอืมหลง
ฮ่า
หลงข้าง
จ้วย จ้วยดื้อไหมจ้วย
ปอกผักอีหุ่มไว้ถ้าแกงเหมือนเศร้าใส่ปลากระป๋องซะ
ปลากระพง
ปลากระป๋องเลย
ปลากระพง
กำลังดูศูนย์
<laughs>
ศูนย์คนอยู่
สงสัยมันดึงกัน โอ้โห แถมของใครเนี่ย
โอ้
แก้ว
ก็สิขี่ลงดีนะ
ของใคร ของใคร คือบ่เกรงใจถ้วยอาหาร หึ
หันหน้าหันหลัง
คือกล้าขี้ใส่ถ้วยอาหาร คือแก้ว คือทำหน้า
แก่บ่ล่ะซ้ำนี่มันมันแก่แล้วบัดนี้
มันก็แก่แล้วเนาะ จนว่าเป็นเมีย <laughs> มันแก่เบิดแล้วน้องก็รู้อยู่
เอาติ ตาย แสดงว่ามันกินบ่ได้จ้ะ ตายแล้วสะแล้วตายแล้วตายแล้วมันกินบ่ได้ตัวซะนะ
น้องยังว่าฤดูกาลนี้มันแก่แล้วแหมคือได้หน่วยอ่อนมา
อ่อนก็มี
เข้าไปเมื่อโตเลยบัดทีนี้เอา เอา เอา หาขี้ใส่ได้จั่งใดเนี่ย แก้ว เนี่ย เธอขี้ใส่ไหมเนี่ย ก็ติดเชื้อนก แก้ว มันนั่นๆๆเล่นแล้ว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 
เป็นหยัง
เล่นแคะกระป๋อง
โอ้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 โทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์ข่อยพัง แฮะแฮะแฮะ ปิดมาแล้ว
เออ
ปิดมาแล้ว ออกมา อืม ดื้อคักโอ้ยตายแล้ว ออกมานี่มานี่มาแล้ว มานี่มานี่มานี่ ขึ้นมา ขึ้นมาเอานี่เอา มาผักอีหุ่มนี่เร็ว
ไม่กัดแล้วน่ะ ไม่กัดแล้วน่ะ เอาผ้าไปเล่น เอากระดาษไปเล่นเลย
แกงสักตัวสองแกงสักป๋องเดียวก็พอ
ผ้าเล่นก็มักกระดาษทิชชู่ก็มัก
อืมกระป๋อง
มักเล่นกระดาษทิชชู่อีก
สวัสดีสิบเอ็ดคนดู แก้วมานี่เร็ว มานี่ดารานี่มานี่ แก้ว
เล่นไหมกระดาษเนี่ย
ดารามาดารา ดาราดาโรย
ร้อนอีกแล้ว หรือว่ามันฝนจะตกเอาแบบนี้
มันมีฝนบ่ล่ะ
มีบ่ล่ะ ที่จริงมื้อนี้ต้องมีฝน
มื้อแลงมันสิมีฝน มันมีตกให้เราซุมื้อแท้ฝน
อาจ <laughs> บ้านอื่นยังบ่ตกอยู่
เออ เป็นไปได้อยู่บ่พอใจในระดับหนึ่งร้อนได้ถ้วยหนึ่งพอดี
กินพอเป็นของดีของ
แกงหลายก็บ่กิน
แม่น เฮ็ดน้อยน้อยนั่นล่ะ แกงใส่ปลาแดกบ่
อืม
ทุกอย่างใส่ปลาแดกหมดเลย
ใส่ปลากระป๋องก็ใส่ปลาแดกให้มันน้ำนัวเท่านั้น
อา แทนผงชูรส
บ่ได้บ่ได้อืออืมบ่ได้ใส่ผงชูรสเลย
ใส่มาแล้ว
บ่ได้ใส่
เออ ทำงาน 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 ทำงาน
ลดลงไป
ห้า
ห้าสิบ
ห้าถ้วน
<laughs> ห้าคน
อืม
อือลดวูบวูบ
แค่นี้ก็ได้เยอะแล้ว
นี่ได้สิบห้าคนบ้าง
ทำงานเลยแก้ว ทำงานเลยแก้ว
มันอยู่ใกล้กันแล้วมันดูดกันมันดึงกันเพราะบ่ได้ดึงหรอกขนาดขนาดลุงพลมันยังบ่ได้ดึงเลย
ดึง
ส้มป้าแตนมันยังเล่นได้เลย
หมดแล้ว